ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วเนาะ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2566 นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ ตัวเลขที่ลุงตั่นวางให้ไปเนาะ ก็เลขเด่นเนี่ย วางไว้ 2 ตัวนะครับ ก็มาทั้งเด่นทั้งรองเลยนะครับ ก็คือ 6 กับ 7 เนาะ ส่วนชุด 2 ตัวนะครับ ที่ลุงดึงมาจากตารางมาวาง ก็หลุดไปเนาะ ลุงวางเบิ้ลไว้ที่ 4 คู่เนาะ มี 3 คู่เนาะ มี 44 66 แล้วก็ 77 นะครับ แต่อีกคู่หนึ่งเนาะ ก็คือ 55 นะครับ ลุงไม่ดึงมาวางให้นะ ก็ออกเฉยเลยนะครับ <laughs> มาบน VIP เฉยเลย ก็น่าเสียดายเนาะ สำหรับท่านที่จับชุดเพิ่มเติม ก็อาจจะโชคดีกันไปเนาะ ก็ถือว่าสูตรนี้ยังใช้ได้เนาะ ยังไม่หลุดนะครับ เพียงแต่ว่าลุงดึงตัวเลขมาวางให้ไม่ตรงนะครับ ก็ลุ้นกันงวดต่อไปนะครับ ส่วนงวดวันที่ 14 ธันวาคมนี้เนาะ ลักษณะของสูตรหรือว่าตัวเลขผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนะครับ ซึ่งงวดวันที่ 14 ธันวา 66 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ ช่องที่ 1 นะครับ ก็คือได้ ช่องที่ 1 เนี่ยได้ 7 นะครับ ช่องที่ 2 ได้ 2 เนาะ ช่องที่ 3 ได้ 0 แล้วก็ช่องที่ 4 ได้ 2 นะครับ ต่อไปก็จะนำผลลัพธ์เนาะไปบวกลบ 1 นะครับ แล้วก็จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ซึ่งตัวนี้เนาะ 7 ฝั่งนี้ก็จะเป็น 8 นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น 6 นะ ตัวนี้ 2 ฝั่งนี้เป็น 3 ฝั่งนี้ก็เป็น 1 นะครับ ตัวนี้ 0 0 ฝั่งนี้ก็เป็น 1 นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น 9 นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนตัวนี้เนาะ ได้ 3 แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น 1 เนาะ ก็ได้มาครบเนาะ ทั้ง 12 ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาเลขเด่นเลขรองกันนะครับ เลขเด่นเลขรองนะครับ ลุงตั่นก็จะพิจารณาจากกลุ่มตัวเลขในตารางนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ซึ่งงวดนี้เนาะ งวดวันที่ 14 ธันวาคมนี้เนาะ ลุงตั่นให้เด่นนะครับ ให้ 1 เนาะ 1 เด่น รอง 3 นะครับ พี่น้อง FC ก็ชอบ 1 เนาะ ชอบ 1 รูด 1 ชอบ 3 รูด 3 นะครับ ก็ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ เลขเด่นที่ลุงให้ไปก็มาทั้งสองตัวเลยนะครับ ท่านที่นำไปรูดก็น่าจะโชคดีกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาวางชุดสองตัวนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ ก็เริ่มต้นที่คู่นี้เลยเนาะ ก็คือ 01 20 21 31 36 นะครับ อีกแถวหนึ่งก็คือ 61 62 81 83 แล้วก็ 91 เนาะ ก็ได้มาครบเนาะ ทั้ง 10 ชุด 10 คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับ กลุ่มตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดนะ เมื่อเทียบจากสถิตินะครับ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ โดยใช้กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับ เป็นตัวเทียบนะครับ คู่ที่ 1 นะครับ ลุงตั่นมองที่แถวที่ 3 ที่ 4 เนาะ ตรงกลางเยื้องมาซ้ายนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ 01 นะครับ คู่ที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ แถวที่ 2 ที่ 3 ตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี่เลยเนาะ 02 20 เนาะ ต่อมาแถวที่ 3 คู่ที่ 3 เนาะ หมายถึงได้มาแล้วสองคู่ คู่ที่ 3 ก็เป็นแถวที่ 1 ที่ 2 นะครับ ขวา ขวาเยื้องมาซ้ายเนาะ คู่นี้นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ 1 ที่ 2 เหมือนกันนะครับ เป็นคู่ขวาเนาะ ที่ 1 ที่ 2 ขวาก็คือตรงนี้เนาะ นะครับ 83 ได้มาสี่ อีกคู่หนึ่งก็คือแถวที่ 3 ที่ 4 เนาะ ซ้าย คู่ซ้ายก็คือคู่นี้เนาะ 91 นะครับ ก็ได้มาครบเนาะ ทั้งห้าคู่นะครับ ที่วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเทียบจากสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ ต่อไปก็มาดูหลักร้อยนะครับ ซึ่งก็งวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ไปเข้าเฉพาะกิจเนาะ หรือว่าเข้าหนึ่งตัวนะครับ สำหรับหลักร้อยเนาะ รอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับท่านที่ลุ้นสามตัวนะครับ ก็นำไปใช้เนาะ ในกรณีที่ชอบสองตัวตัวไหนก็ต้องการลุ้นหลักร้อยก็นำไปใช้ได้นะครับ งวดนี้นะครับ ลุงให้หลักร้อยก็สองตัวเท่าเดิมนะครับ ก็จะให้อยู่ที่ 1 กับ 9 เนาะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ พี่น้อง FC นะครับ ก็มองนะครับ มองผลลัพธ์ในตาราง แล้วก็ตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้เนาะ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรที่ได้รับชมไปเนาะ ก็ลุงยังใช้สูตรเดิมเนาะ ในการวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ เนื่องจากว่าสูตรยังใช้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเลขที่ลุงวางจะไม่เข้านะครับ แต่กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ที่มีในตารางนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ ก็เลยต้องเอาสูตรนี้มาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขที่ลุงเน้นให้นะครับ ก็คือกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ก็คือมามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเทียบจากสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็หลักร้อยนะครับ ที่ผ่านมาก็เข้านะครับ ก่อนหน้านู้นก็เข้านะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับ ก็เป็นทางเลือกให้กับพี่น้องที่ลุ้น 3 ตัวนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดนะครับว่าจะเข้าอีกหรือไม่นะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ